พระรอดลำพูน พระเครื่องอายุกว่า หนึ่งพัน ปีในชุด เบญจภาคี มีที่มาอย่างไรทำไมจึงเป็นที่ศรัทธา ภาพ พระรอดวัดมหาวันวนารามจังหวัดลำพูน พระรอด เป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี ประกอบด้วยพระสมเด็จวัดระฆัง พระรอดลำพูน พระซุ้มกอกำแพงเพชร พระผงสุพรรณและพระนางพญาพิษณุโลกซึ่งในบรรดาพระเครื่องชุดเบญจภาคี พระรอดถือเป็นพระที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี การสร้าง พระรอด เกิดขึ้นที่วัดมหาวันวนาราม ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ในสมัยพระนางจามเทวีเมื่อราวพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อย เศษพระนางจามเทวีโปรดให้สร้างวัดสำคัญประจำทั้งสี่ทิศได้แก่วัดดอนแก้ว วัดพระคง วัดประตูลี้และวัดมหาวันวนารามซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมือง ในการสร้างวัดมหาวันยังได้สร้างพระรอดขึ้นด้วยตามตำนานเชื่อว่านารถฤาษีหรือที่เรียกกันว่าฤาษีนารถะหรือฤาษีนารอดฤาษีผู้ดูแลวัดมหาวันเป็นผู้สร้างพระรอดและมหาเจดีย์ที่วัดมหาวันครั้งนั้นมีการสร้างพระรอดจำนวนมากในรูปแบบพิมพ์ต่างๆบรรจุไว้ภายในพระมหาเจดีย์ คำว่า รอด สันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจาก รอด ชื่อ นารถฤาษี พระรอดลำพูนกับการแตกกรุ คุณพิสารเตชวิภาค ต้อยเมืองนนท์ เซียนพระชื่อดังในวงการเคยกล่าวถึงพระรอดว่า พระรอดเป็นพระที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดมหาวัน จังหวัดลำพูนโดยตรงเพราะพระรอดแตกกรุในวัดมหาวันที่เดียว ไม่เคยมีใครพบพระรอดในกรุอื่นเลย การแตกกรุของพระรอดเกิดขึ้นหลายครั้งพอสรุปได้ดังนี้ ครั้งที่หนึ่งพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า มหาเจดีย์ที่ฤาษีสร้างขึ้นถูกฟ้าผ่าพังลง พระรอดที่บรรจุในเจดีย์จึงกระจัดกระจายออกมา มีการนำส่วนหนึ่งบรรจุกลับเข้าไปในพระเจดีย์ที่บูรณะใหม่ อีกส่วนมีผู้นำไปบูชาเรียกว่าพระรอดกรุเก่า ครั้งที่สองพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เจ้าหลวงอินทยงยศเจ้าเมืองลำพูนเห็นว่าบริเวณฐานเจดีย์ที่บูรณะใหม่มีต้นโพโผล่ขึ้นมาทำให้ฐานร้าว จึงปฏิสังขรณ์ฐานพระเจดีย์ครั้งนี้พบพระรอดอีกชุดหนึ่งประมาณหนึ่งกระซ้าบาท ตะกร้าบรรจุกับข้าวตักบาตร จึงนำไปแจกจ่ายบรรดาญาติ ครั้งที่สามเป็นผลสืบเนื่องจากครั้งที่หนึ่งและสองจนเกิดประเพณี ขุดหาพระรอดในฤดูแล้ง ระหว่างเดือนสี่เดือนหกของปีสถานที่ขุดก็คือบริเวณโดยรอบวัด เมื่อขุดได้พระรอดพื้นที่การขุดก็ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆจนพื้นที่ของวัดเต็มไปด้วยหลุมบ่อ วัดมหาวันจึงประกาศห้ามไม่ให้ขุดหาพระรอดอีกต่อไป ครั้งที่สี่พศ
ถ้า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พบพระรอดจำนวน สองร้อย องค์ในบริเวณกุฏิเจ้าอาวาสที่มีการบูรณะ
อีเหี่ยว
ครั้งที่ห้า พศ สองพันห้าร้อยหก มีการรื้อพื้นกระเบื้องพระอุโบสถเพื่อปูใหม่ ทำให้พบพระรอดจำนวนหนึ่งมีการนำออกมาเช่าบูชาในพื้นที่เช่นเคย แต่ยังมีการส่งออกไปยังตลาดพระเครื่องในกรุงเทพมหานคร ด้วยพระรอดที่มีสภาพสมบูรณ์เวลานั้นเช่ากันที่องค์ละ หนึ่งพัน บาทส่วนองค์ที่มีตำหนิก็ยังมีราคาหลักร้อยขึ้นไป เหตุที่พระรอดลำพูนในพระเครื่องชุดเบญจภาคีเป็นที่นิยมในวงการพระเครื่องก็ด้วยความศรัทธาในพุทธคุณ พระรอดนั้นได้ฉายาจากวงการพระเครื่องว่า เทพแห่งนิรันตราย เพราะเชื่อกันว่าผู้ที่สวมพระรอดไว้กับตัวแล้วว่าจะไม่ตายโหง ตายผิดธรรมดาด้วยอาการร้ายแรง ดังชื่อพระว่า รอด ซึ่งร่ำลือกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ทำให้ราคาเช่าบูชาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด หลักและไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆ